หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา ต่อไปเป็นบทเรียนเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา ดังนั้นจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้คือ นำข้อมูลสารสนเทศต่างๆ และพยากรณ์อากาศ มาวางแผนดำเนินชีวิต และประกอบอาชีพ ให้สอดคล้องกับสภาพลมฟ้าอากาศค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันคะว่า จากข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันในเรื่องใดบ้าง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตประจำวัน หรือการประกอบอาชีพค่ะ ลองคิดกันดูนะคะ ซึ่งคำตอบอาจจะมีทั้งการวางแผนในการเดินทางไปทำงานตอนเช้า หรือบางคนอาจจะตอบว่าใช้ในการวางแผนการซักผ้าตากผ้านะคะ บางคนที่มีอาชีพค้าขาย อาจจะใช้วางแผนในการ ขายของในพื้นที่โล่งแจ้ง เช่นตลาดนัด หรือวางแผนในการปลูกต้นไม้ หรือบางคนอาจจะใช้ในการตัดสินใจในการไปเล่นกีฬากลางแจ้ง เช่น เล่นฟุตบอลค่ะ และเราจะใช้ข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยานี้ มาใช้ในการวางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างไรบ้าง และเราจะได้ศึกษากันจากกิจกรรมต่อไปค่ะ ต่อไปเราจะศึกษากิจกรรมการใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยาค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำกิจกรรม เรามาทราบจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมก่อนก่อนค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรมก็คือ วิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา และพยากรณ์อากาศ และนำมาวางแผนในการประกอบอาชีพต่างๆค่ะ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง เอกสารข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยาประกอบสถานการณ์ที่หนึ่ง สอง เอกสารข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยาประกอบสถานการณ์ที่สอง สาม เอกสารข้อมูลโปรแกรมการท่องเที่ยวประกอบสถานการณ์ที่สอง โดยกิจกรรมนี้มีทั้งหมดสองสถานการณ์ค่ะ คือสถานการณ์ที่หนึ่ง การปลูกข้าวโพดหวาน สถานการณ์ที่สอง ท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำกิจกรรมไปพร้อมกันค่ะ ข้อ หนึ่ง ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลที่จำเป็นในการวางแผนประกอบอาชีพจากสถานการณ์ที่กำหนด จากที่ได้กล่าวมาแล้วว่ากิจกรรมนี้มีทั้งหมด สอง สถานการณ์ ก็คือสถานการณ์ที่ หนึ่ง การปลูกข้าวโพดหวาน สถานการณ์ที่ สอง การท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตค่ะ แล้วเราลองมาพิจารณาข้อมูลของทั้งสองสถานการณ์กันนะคะว่าสถานการณ์ทั้งสองมีข้อมูลสำคัญอะไรบ้าง ที่ต้องนำมาทำกิจกรรมค่ะ ลองศึกษาและวิเคราะห์กันสักครู่ค่ะ เมื่อทุกคนได้ศึกษาและวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งสองแล้วนะคะ เรามาดูข้อมูลของสถานการณ์ที่หนึ่งกันก่อนค่ะ สถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ มีข้อมูลก็คือเกษตรกรต้องการที่จะปลูกข้าวโพดหวาน ซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับข้าวโพดหวานก็คือ ข้าวโพดหวานสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีค่ะ เป็นพืชที่ชอบแสง ในช่วงออกดอกผสมเกสรและสร้างเมล็ด ควรระวังอย่าให้เกิดการขาดน้ำค่ะ และอุณหภูมิที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อมูลของสถานการณ์ที่สองกันค่ะ สถานการณ์ที่สองนะคะ ก็คือมีข้อมูลนักเรียนและครอบครัวไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นักเรียนมีเวลาหนึ่งวันในการท่องเที่ยวนะคะ โดยจะต้องเลือกโปรแกรมการท่องเที่ยว หนึ่ง โปรแกรมจาก สี่ โปรแกรมค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์ข้อมูลของสถานการณ์กันแล้วค่ะ เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมข้อที่สองก็คือ วิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา จากเอกสารที่กำหนดให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่กำหนดค่ะ โดยเอกสารประกอบสถานการณ์ที่หนึ่ง การปลูกข้าวโพดหวาน มีข้อมูลดังนี้ค่ะ หนึ่ง พยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตร เจ็ด วัน พยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรรายปักษ์ และพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรราย สาม เดือน เรามาดูข้อมูลเอกสารประกอบสถานการณ์ที่สองกันค่ะ มีโปรแกรมการท่องเที่ยว สี่ โปรแกรม และแผนที่การเดินทาง และพยากรณ์อากาศช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ จากนั้นเรามาดูข้อ สาม กันค่ะ ก็คือนำข้อมูลพยากรณ์อากาศมาวางแผนประกอบอาชีพให้สอดคล้องกับเงื่อนไขของสถานการณ์ที่กำหนด และนำเสนอและอภิปรายผลการทำกิจกรรมค่ะ ดังนั้นในสถานการณ์ที่หนึ่ง เราจะใช้ข้อมูลพยากรณ์อากาศมาวางแผนในการปลูกข้าวโพด ตั้งแต่เริ่มเพาะปลูกไปจนถึงการเก็บเกี่ยวข้าวโพดหวาน ซึ่งเราจะมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรคะ ลองพิจารณาและลองบันทึกผลการทำกิจกรรมลงในแบบบันทึกนี้นะคะ ส่วนสถานการณ์ที่สอง เนื่องจากมีเวลาท่องเที่ยวเพียงหนึ่งวัน ซึ่งจะต้องเลือกโปรแกรม หนึ่ง โปรแกรมจาก สี่ โปรแกรม โดยใช้ข้อมูลพยากรณ์อากาศ มาวางแผนว่าจะเลือกท่องเที่ยวในวันใด ใช้โปรแกรมใดในการท่องเที่ยว และเพราะเหตุใด ลองหยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนค่ะ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมกันแล้ว เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันค่ะ โดยจะเริ่มจากสถานการณ์ที่หนึ่งค่ะ ปลูกข้าวโพดหวาน ในช่วงหยอดเมล็ด เป็นช่วงที่ควรให้น้ำทันที หรือเลือกปลูกหลังวันฝนตกค่ะ ดังนั้นวันที่ หนึ่งถึงหก กันยายน จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเพาะปลูก ในข้อมูลพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรราย เจ็ด วัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยตอนบนจะมีปริมาณฝนลดลงค่ะ หลังจากหยอดเมล็ด ห้าสิบสามถึงห้าสิบแปด วัน ข้าวโพดหวานจะออกดอกและผสมเกสร ซึ่งจะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายนค่ะ ในข้อมูลพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรราย สาม เดือน ในช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีปริมาณฝนรวมต่ำกว่าค่าปกติร้อยละสิบค่ะ ในช่วงนี้ระวังอย่าให้ข้าวโพดหวานขาดน้ำ เนื่องจากจะทำให้ชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ดังนั้นเกษตรกรควรมีการบริหารจัดการน้ำ ต่อมาเป็นช่วงสร้างเมล็ด ซึ่งจะอยู่ระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน และหลังจากนั้นจะสามารถเก็บเกี่ยวข้าวโพดหวานได้ในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน จากข้อมูลพยากรณ์อากาศราย สาม เดือน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีปริมาณฝนรวมต่ำกว่าค่าปกติร้อยละสามสิบ ซึ่งก็หมายความว่าปริมาณฝนในช่วงเดือนพฤศจิกายนมีปริมาณน้อย ซึ่งในช่วงสร้างเมล็ดของข้าวโพดหวานนั้น ข้าวโพดหวานยังคงต้องการน้ำ เกษตรกรจึงควรระวังอย่าให้ข้าวโพดหวานขาดน้ำในช่วงนี้ เนื่องจากจะทำให้ชะงักการเจริญเติบโต ดังนั้นเกษตรกรจึงควรมีการบริหารจัดการน้ำในช่วงที่ข้าวโพดหวานสร้างเมล็ดด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูแนวทางการวางแผนของสถานการณ์ที่สองกันค่ะ ว่าเราจะเลือกวันโปรแกรมการท่องเที่ยวใดและเพราะเหตุใดค่ะ จากข้อมูลสถานการณ์ที่กำหนดให้ โปรแกรมการท่องเที่ยวและข้อมูลพยากรณ์อากาศ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น เราสามารถเลือกวันใดวันหนึ่งจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือวันที่ ยี่สิบแปด หรือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ดังนั้นในทั้งสามวันนี้ เราสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ค่ะ แล้วเราจะเลือกโปรแกรมการท่องเที่ยวใดคะ โปรแกรมการท่องเที่ยวที่เหมาะสมในการท่องเที่ยวก็คือโปรแกรมที่หนึ่ง เที่ยวรอบเมืองภูเก็ต หรือโปรแกรมที่สอง เที่ยวภูเก็ตเดินชมสัตว์น้ำ ซึ่งจะเห็นได้ว่าโปรแกรมการท่องเที่ยวทั้งสอง มีแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดอยู่บนตัวจังหวัดภูเก็ตค่ะ และเพราะเหตุใด โปรแกรมที่หนึ่ง และโปรแกรมที่สอง ถึงเหมาะกับการท่องเที่ยวในช่วงเวลานี้คะ เมื่อเราพิจารณาข้อมูลพยากรณ์อากาศของทั้งสามวัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน จะเห็นว่าบริเวณจังหวัดภูเก็ต และจังหวัดใกล้เคียง มีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนอง และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงถึง สอง เมตรค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ยังคงมีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนอง และบริเวณที่ฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นโปรแกรมที่สาม ที่เดินทางไปที่เกาะราชาใหญ่ และโปรแกรมที่สี่ ที่เดินทางไปที่เกาะเฮ อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงเวลานี้ค่ะ เนื่องจากทะเลมีคลื่นสูง ซึ่งอาจเกิดอันตรายทางทะเลได้ หากนำเรือออกจากฝั่งค่ะ ต่อมาเราจะมาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันค่ะ จากสถานการณ์ที่หนึ่ง ข้อมูลลมฟ้าอากาศในเรื่องใดบ้าง ใช้ประกอบการตัดสินใจในการเพาะปลูก คำตอบนะคะ อุณหภูมิ ปริมาณฝน สภาพลมฟ้าอากาศ ข้อสองค่ะ จากสถานการณ์ที่สอง ข้อมูลลมฟ้าอากาศในเรื่องใดบ้าง ใช้ประกอบการตัดสินใจในการจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวค่ะ คำตอบนะคะ ก็จะมีสภาพลมฟ้าอากาศ ทัศนวิสัยในการมองเห็น ทิศทางลม ความเร็วลม ความสูงคลื่น จากทั้งสองสถานการณ์ที่ได้ตอบคำถามกันมาแล้ว คิดว่าพยากรณ์อากาศที่บอกข้อมูลลมฟ้าอากาศ ได้จากข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยาใดบ้างคะ คำตอบก็คือ แผนที่อากาศผิวพื้น ภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา เรดาร์ตรวจอากาศ จากที่เราได้ทำกิจกรรม และตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันมาแล้ว เราลองมาเขียนสรุปผลการทำกิจกรรมกันสักครู่ค่ะ สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ ก็คือข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา มีประโยชน์ต่อการนำมาใช้ในการวางแผนประกอบอาชีพ เช่น เกษตรกรรม การท่องเที่ยว และการเตรียมพร้อม วางแผน กับสภาพลมฟ้าอากาศที่อาจเกิดขึ้น จากการทำกิจกรรมที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา สามารถนำมาวางแผนการดำเนินชีวิตประจำวัน วางแผนประกอบอาชีพ เช่น เกษตรกรรม หรือแม้กระทั่งการนำมาวางแผนในการท่องเที่ยว หรือวางแผนในการเดินทางไปทำงานค่ะ ซึ่งเราอาจจะตรวจสอบสภาพลมฟ้าอากาศก่อนค่ะว่า เราควรจะเตรียมอุปกรณ์ใดบ้าง ในการเตรียมรับมือกับสภาพลมฟ้าอากาศที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือการทำประมงบริเวณชายฝั่งทะเล ซึ่งมีความใกล้ชิดเป็นอย่างมากกับพยากรณ์อากาศ เราควรจะตรวจสอบสภาพลมฟ้าอากาศ คลื่น ลม ก่อนนำเรือออกจากฝั่ง ดังนั้น ข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยาจะช่วยให้เราวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือกับสภาพลมฟ้าอากาศที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ นอกจากนี้ ข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา และพยากรณ์อากาศ จะถูกนำมาใช้ในการวางแผนเตรียมความพร้อม เพื่อลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากพิบัติภัยทางธรรมชาติ ดังเช่นรูปข่าวนี้ค่ะ เป็นการเตือนภัยพายุป่าปึก ซึ่งเป็นพายุโซนร้อน มีผลกระทบบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันที่ หนึ่งถึงห้า มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง โดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนภัยให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง อพยพ และเตรียมความพร้อมจากพายุปาปึก ดังนั้นจึงสามารถลดการสูญเสีย และลดความเสียหายในด้านต่างๆได้เป็นอย่างมากค่ะ
ภาพข่าวนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากการฝ่าฝืนประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยเรือนำเที่ยวที่กำลังเดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณเกาะใกล้กับตัวจังหวัดภูเก็ต ได้ฝ่าฝืนประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา โดยประกาศให้งดนำเรือออกจากฝั่ง เนื่องจากในบริเวณดังกล่าวมีสภาพลมฟ้าอากาศที่แปรปรวน และมีคลื่นสูงประมาณ สี่ เมตร ส่งผลให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิตจำนวนมาก การติดตามสภาพลมฟ้าอากาศ และปฏิบัติตามประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยป้องกันการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
จะเห็นได้ว่าข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา สามารถนำมาใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตประจำวัน วางแผนในการประกอบอาชีพ และการอพยพช่วยเหลือ เราจึงควรตระหนักถึงการเรียนรู้ และการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านั้น ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ